หญิงสาวที่อาศัยอยู่บนชั้น 18 สังเกตเห็นว่าบ้านของเธอกำลังถูกน้ำท่วมอย่างกระทันหัน ด้วยความตกใจ เธอรีบวิ่งไปที่หน้าต่าง ภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น เมืองทั้งเมืองจมอยู่ใต้น้ำ และระดับน้ำสูงขึ้นถึง 40 เมตร เธอรีบโทรหาสามีเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่สถานการณ์ฝั่งนั้นก็เลวร้ายไม่แพ้กัน เสียงของสามีสั่นเครือด้วยความตื่นตระหนก ขึ้นไปบนหลังคาให้เร็วที่สุด เมื่อได้ยินเช่นนั้น เธอรีบมองหาลูกชาย แต่ในเสี้ยววินาที บ้านทั้งหลังก็ถูกน้ำทะลักเข้าท่วม เธออุ้มลูกชายไว้บนหลัง และพยายามฝ่ากระแสน้ำหนีออกมา สถานการณ์เลวร้ายลงเรื่อยๆ ผู้คนต่อแถวยาวเหยียดอยู่บนทางขึ้น แต่เธอรู้ว่ามีทางอื่น จึงตัดสินใจเลือกเส้นทางนั้น น้ำในทางเดินสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ราวกับอันตรายร้ายแรงกำลังไล่ตามเธอมา เธอไปถึงทางออกอีกด้าน และเริ่มปีนขึ้นไป ก่อนจะเห็นผู้คนจำนวนมากกำลังจมน้ำอยู่ด้านล่าง ร้องขอความช่วยเหลืออย่างสิ้นหวัง เพื่อไม่ให้ลูกชายตกใจ เธอจึงเริ่มร้องเพลงกล่อมเขาเบาๆ แต่ภัยพิบัติยังไม่จบ ทางเดินเบื้องหน้าถูกปิดกั้นด้วยเศษซากปรักหักพังอย่างสิ้นเชิง เธอพยายามเบี่ยงไปอีกทาง ทว่าพื้นลื่นจนเท้าแทบหลุด ร่างของเธอห้อยอยู่เหนือความตายที่อยู่ด้านล่าง ด้วยความหวาดกลัว เธอจำใจถอยกลับลงมา ท่ามกลางความโกลาหล ลูกชายของเธอพลัดหลงหายไปในฝูงชน ทันใดนั้น เสียงไซเรนก็ดังขึ้น ภาพที่เห็นช่างน่าสะพรึงกลัว คลื่นยักษ์สูงถึง 120 เมตรซัดเข้ามา กวาดอาคารหลายหลังหายไปในพริบตา มีแต่น้ำอยู่ทุกหน แต่เธอก็ยังไม่ยอมแพ้ ยังคงตามหาลูกชายต่อไป จนในที่สุดเธอก็พบเขา ทว่าลูกชายหมดสติอยู่ในอ้อมกอด หญิงสาวทรุดโทรมร้องไห้อย่างสิ้นหวัง ขณะนั้นชายผู้หนึ่งรีบเข้ามาบอกให้เธอขึ้นไปด้านบน เธอรวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย ปีนขึ้นเหนือน้ำได้สำเร็จ ไม่นานนัก ลูกชายของเธอก็ฟื้นขึ้นมา และกอดแม่แน่นพร้อมเสียงร้องไห้ แต่ช่วงเวลาแห่งความโล่งใจนั้นอยู่ได้ไม่นาน เสียงไซเรนดังขึ้นอีกครั้ง ตามด้วยเสียงระเบิดกึกก้อง พวกเขาจำเป็นต้องย้ายไปยังอาคารสูงใกล้เคียง เธอคอยปลอบและให้กำลังใจลูกชาย ชายคนนั้นพูดขึ้นว่า ผมต้องขึ้นไปก่อน เธออุ้มลูกชายตามขึ้นไป ชายคนนั้นยื่นมือมาช่วยดึงพวกเขา แต่สถานการณ์เลวร้ายเกินกว่าคาด เด็กน้อยกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว ขณะที่มือชายคนนั้นเอื้อมเข้ามา มือของหญิงสาวก็ลื่นหลุด ร่างของเธอร่วงลง น้ำทะเลพุ่งสูงขึ้นอย่างรุนแรง ราวกับพายุเฮอริเคน ด้วยความเร็วกว่า 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เธอรอดมาได้ แต่ลูกชายของเธอไม่ได้อยู่กับเธออีกแล้ว ทันใดนั้นคลื่นยักษ์สูงถึง 500 เมตรซัดกลืนกินเมืองทั้งเมืองจนหายไปในพริบตา ในที่สุดหญิงสาวเหลืออยู่เพียงลำพังในมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ ลูกชายอยู่ในอ้อมกอดของเธอ แต่เขาไม่ได้อยู่ในโลกนี้อีกแล้ว ในพริบตาเดียวสะพานก็พังถล่มจมหายลงใต้น้ำ ตอนนี้เธอยืนอยู่กลางทะเล กอดร่างไร้วิญญาณของลูกชายไว้แน่น นี่คือช่วงเวลาสุดท้ายในชีวิตของเธอ คลื่นลูกใหญ่ซัดกระหน่ำเข้ามาอย่างไม่ปราณี หญิงคนนั้นไม่อาจหลีกหนีได้ และในที่สุดทั้งประเทศก็จมอยู่ใต้น้ำ